สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ พบกับคุณครูพยงคำพานุชหรือคุณครูออนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูในวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ คุณครูจะสอนเรื่องของอวัยวะภายนอก และอวัยวะภายในของคนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อวัยวะภายนอกของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยตา หู จมูก ปาก แขนและมือ ขาและเท้า ใช่แล้วค่ะ อวัยวะภายนอกเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อวัยวะภายในของเราค่ะ จะประกอบไปด้วยสมอง หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ อวัยวะภายในของเรานะคะ เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ต่อมาค่ะ หน้าที่ของอวัยวะภายนอกค่ะ ตาทำหน้าที่ใช้มองดูสิ่งต่างๆ หูใช้ฟังเสียงต่างๆ จมูกใช้หายใจและดมกลิ่น ปากใช้พูดและกินอาหาร แขนและมือใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ ขาและเท้าใช้เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวค่ะ ต่อมานะคะ หน้าที่ของอวัยวะภายในค่ะ สมองใช้ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ หัวใจ สูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆ ปอดทำหน้าที่หายใจ กระเพาะอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหาร เป็นยังไงคะเด็กๆ ยากเกินไปไหมคะสำหรับหน้าที่ของอวัยวะภายในและภายนอก คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นกันค่ะ จับคู่หน้าที่ของอวัยวะของคนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ตาใช้ทำหน้าที่อะไรนะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตาทำหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆรอบตัว แล้วปอดล่ะทำหน้าที่อะไร ใช่แล้วค่ะ ปอดใช้ในการหายใจ เอ๊แล้วแขนล่ะทำหน้าที่อะไรนะ ใช่แล้วค่ะ หยิบจับสิ่งของ แล้วปากล่ะ ใช่แล้วค่ะ ปากใช้พูดและกินอาหาร เอ๊แล้วสมองล่ะ ใช้ทำอะไรนะ สมองใช้ควบคุมการทำงานของอวัยวะและสุดท้ายกระเพาะอาหารใช้ย่อยอาหารนั่นเอง เป็นยังไงคะ 6 ข้อเด็กๆได้กี่คะแนนกันคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนเรื่องของหน้าที่ของอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในนะคะสำหรับครูออนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย